นี่ตัวนี้เป็นจอ สอง ระบบครับนะการ touch screen บอกเลยว่าลื่นไหลไวมากๆนะฮะเส้นเลี้ยวนะครับ หมุนตาม control พวงมาลัยจะมีแอปพลิเคชันต่างๆ ให้เราเลือกเล่นนะฮะ สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ในรถเบนซ์นะฮะ ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด นะฮะ คันนี้เข้ามาอัปเกรดครับจอ Android ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับผม และยังเพิ่มนะฮะในส่วนของตัวกล้องถอยหลัง เอ เอช ดี กับทางร้านอีกด้วยนะฮะนี่เส้นเลี้ยวนะครับ หมุนตาม control พวงมาลัยนะฮะในส่วนของเซ็นเซอร์และเรดาร์นะครับนี่ก็จะขึ้นตรงนี้นะฮะทำงานปกติทุกอย่างนะฮะระบบเดิมรถก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้ อันนี้คือหน้าจอวิทยุเดิมของระบบรถนะครับตัวนี้เป็นจอ สอง ระบบครับเราก็สามารถสวิตช์มาที่ระบบ Android ได้แบบนี้นะครับจะมีแอปพลิเคชันต่างๆ ให้เราเลือกเล่นนะฮะตัวนี้ แรม แปด ครับ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ซี พี ยู แปด core นะฮะการ touch screen บอกเลยว่าลื่นไหลไวมากๆนะฮะและยังใส่ซิมการ์ดได้อีกด้วยเล่น ยู เอส บี ได้นะครับผมเสียงนะฮะเข้าผ่านระบบ เอ ยู เอ็กซ์ ของรถนะครับลิงก์ control พวงมาลัยเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมเลย Google Map นะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถเล่นแยก สอง หน้าจอได้นะครับแบบนี้ก็คือเล่น Google Map เนี่ยแยกไปพร้อมกันนะฮะกับตัว YouTube นะครับแล้วก็แอป Google Map เนี่ยก็จะแยกเล่นได้แบบนี้เลยนะฮะและในส่วนของตัว Google Map นะครับสั่งงานได้ด้วยเสียงด้วยนะครับ เช่นเราจะไปตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์ระบบก็จะประมวลผลแบบนี้นะฮะเปลี่ยนจอใหม่ระบบเดิมรถของเบนซ์นะครับก็ยังอยู่นะครับผมเป็นจอ Android สอง ระบบนะฮะกล้องถอยหลังก็ชัดมากๆนะครับก็หากใครนะฮะอยากเพิ่มจอ Android นะฮะในรถรุ่นต่างๆนะครับ สามารถติดต่อได้เลยนะครับ ที่ร้าน JSPRO นะครับ